สวัสดีครับผม อันนี้อยู่กับช่องรถเกี่ยวซิ่ง combine ไทยแลนด์ครับ วันนี้ดูไทยเจริญครับ นี่ครับคันนี้นะครับ ก็รถก็ค่อนข้างที่จะพร้อมใช้งานนะครับ อันนี้เป็นตัวเดิน10นะครับ roller ล่าง3 6 9ลูก10ลูกข้างบน2ลูกครับ ใบแท็กก็ยังใช้งานได้อีกเยอะนะครับ roller ก็ยังใหม่ครับ โซ่ยังใหม่อยู่นะครับคันนี้ช่วงล่างสวยครับ อันนี้ช่วงล่างสวยครับ ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดนะครับเนี่ยครับ ช่วงล่างสวยงามกระบอกคอยกคู่ครับ แล้วก็ใช้ มอเตอร์ปั่นหน้าครับตัวนี้ ครับข้อดีของมอเตอร์ปั่นหน้าก็คือว่าข้าวถ้าข้าวหนีบลูกหน้าครับ สามารถคลายออกได้ครับ นี่ครับ ระบบคันนี้โล่งครับ นี่ครับแพนโทนครับไม่มีซึมนะครับ คันนี้สวยนะครับคันนี้ นะครับคันนี้ราคา580,000นะครับ ไอ้คันนี้ราคา480,000ต่อรองนะครับคันนี้ นี่ครับระบบโล่งครับ ก็ตัวนี้จะไปปั่นหน้าครับตัวนี้ยกคอครับ นะครับ ก็เป็น อันนี้เป็น ปั๊มไอ ตัวนี้น่าจะเป็นไดกินนะเอวีตันครับตัวนี้นี่ ผมไม่แน่ใจนะครับ ไม่แน่ใจนะครับ ระบบท้ายเครื่องนี่โอ้โห คันนี้มันโล่งมากเลยครับคันนี้ นี่เครื่อง26เลยครับ โบใหญ่นะครับคันนี้26โบใหญ่ครับ น่าจะเป็นโบ IHI นะครับ ไม่ใช้ IHI นะครับเนี่ย นี่ครับ JO8C ครับคันนี้ มอเตอร์เป็นมอเตอร์ไดกินครับ ตัวตรงครับไดกินตัวตรงครับ นี่ครับแผงตัวเดินครับสวยๆนะครับอันนี้ คันนี้รถสวยมากครับนี่ครับ มันโล่งดีครับคันนี้มันโล่งดีครับใครที่หารถมือสองอยู่ครับติดต่อมาที่082ครับ547นะครับ8763ครับคันนี้ โหรถสวยแล้วก็โล่งมากครับ น่าซื้อไปใช้งานนะครับ คันนี้ระบบโล่งดีครับ หม้อน้ำออยก็ไม่รั่วครับ นี่ครับระบบมันโล่งครับมันเหมาะกับการใช้งานครับ เปลี่ยนง่ายครับสายพานครับ สายพานตู้ยังใช้งานได้อีกยาวๆครับนี่ครับมันโล่งดีครับระบบคันนี้ครับนี่เป็นถังมันไฮดรอลิกนะครับตัวนี้นะครับ นี่ก็ดูระดับน้ำมันครับ ระดับน้ำมันอยู่ตรงนี้ครับนี่ครับมันก็ดูได้ครับ คันนี้ก็มีกระจกมองข้างครับขึ้นเทรลเลอร์ครับ ปากเกียร์ก็ประมาณ3 เมตรครับ นี่ครับ คันนี้น่าจะอุ้มประมาณ2 ตัน 2ครับ นี่ครับช่วงล่างครับสวยงามมากครับช่วงล่าง ถังน้ำมันใหญ่ครับ นี่ครับ ปั๊มนี้เป็นปั๊ม23ครับ ใหญ่มากครับ เครื่องก็เหมือนจะไม่เยิ้มนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็คันนี้58นะครับ คันนี้58นะครับ โล่งเหมือนกันนะครับระบบนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผม ตัวเดือน10นะครับ เดือน10ครับ เดือน10ปั๊ม22ครับใบแท็กยังใหม่ครับโซ่ยังใหม่แล้วเลอร์ยังใหม่ครับช่วงล่างสวยครับคันนี้นะครับ ระบบโล่งมากครับหม้อน้ำออยก็ไม่รั่วครับนี่ครับระบบโล่ง หม้อลมใหม่ครับหม้อลมเลดนะครับแค่นี้ สายพานก็ยังใหม่ครับ นี่ครับ ถือว่า โล่งจัดเลยครับคันนี้ กระบอกคอยกคู่นะครับเดี๋ยวพาดูด้านหน้าครับ อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ ผมก็จะไปแบบไวๆนะครับ ก็ใครสงสัยก็ติดต่อมาได้ครับนี่ครับข้างหน้า ครับ เสาตู้สวยครับ สายไฮดรอลิกตรงนี้ใหม่ครับระบบตรงนี้โล่งนะครับ ทางไฮดรอลิกอยู่นี่ครับนี่หัว control ครับ หน้าเกี่ยวประมาณ2.80 เมตรนะครับตัวนี้ครับ อุ้มก็น่าจะประมาณ2 ตันครับ ท่อขี้รีบ เลดครับเป็นท่อขี้รีบใหม่ครับ เครื่องน่าจะเป็นเครื่อง195นะครับ ตัวนี้ โว IHI นะครับ นี่ครับ คันนี้ก็สวยงามครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ ก็เป็นเลดมิลเลอร์ด้านบนครับคันนี้ ครับ ก็ฝากทุกคนด้วยครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ